น้องวุ้นพากินพาเที่ยวมาแล้วจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวค่ะพี่น้องจ้าสำหรับเมนูมื้อนี้แม่น้องวุ้นสิเฮ็ดถั่วลันเตาผัดหมูสับค่ะพี่น้องจ้าเตรียมวัตถุดิบไว้เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะก็สิมีถั่วลันเตาค่ะมะเขือเทศไว้แต่งหน้าหมูสับไอ้พริกกระเทียมตำหยาบเนาะค่ะเนาะหอมหัวใหญ่แล้วก็แครอทค่ะพี่น้องจ้าเครื่องปรุงก็สิมีผงชูรสรสดีน้ำตาลซอสหอยซอสฝาเขียวน้ำปลาค่ะพี่น้องจ๋าสำหรับเมนูมื้อนี้เนาะค่ะเนาะถั่วลันเตาผัดหมูสับค่ะพี่น้องจ๋าไปค่ะไปลงมือเฮ็ดนำกันเลยจ้า มาค่ะพี่น้องจ๋าแม่น้องวุ้นก็ตั้งกระทะใส่น้ำมันน้ำมันร้อนใส่พริกกระเทียมลงไปผัดให้หอมนะคะเด้อพอพริกกระเทียมหอมแม่น้องวุ้นก็สินำหมูบดเนาะค่ะหรือว่าหมูสับนี่ลงไปผัดให้สุกค่ะพี่น้องจ๋าใส่หมูสับลงไปผัดให้สุกนะคะผัดจนหมูสับสุกเราจั่งสิใส่ไอ้ หอมหัวใหญ่แล้วก็แครอทนะคะ ผัดไปเรื่อยๆจนหมูของเราสุกดีค่ะพี่น้องจ๋า นี่ค่ะ พอหมูบดของเราสุกนะคะแม่น้องวุ้นก็จะใส่แครอทค่ะ ตามด้วยหอมหัวใหญ่ค่ะผัดหอมหัวใหญ่กับแครอทให้สุกก็จะใส่ถั่วลันเตาเลยนะคะนี่ค่ะ พอได้แบบนี้แล้วแม่น้องวุ้นก็จะใส่ถั่วลันเตาลงไปผัดเลยค่ะ นี่ค่ะใส่หมดเลยนะคะผัดถั่วลันเตาจนสุกเราถึงจะทำการปรุงเด้อค่ะเด้อผัดไปเรื่อยๆจนถั่วของเราสุกค่ะพี่น้องจ๋า นี่ค่ะพอถั่วลันเตาของเราเริ่มสุกได้แบบนี้แล้วแม่น้องวุ้นก็จะทำการปรุงเลยนะคะมาค่ะมาปรุงนำกันเลยจ้าใส่รสดีค่ะ ตามด้วยผงชูรสค่ะ ตามด้วยน้ำตาลค่ะ แล้วก็น้ำปลาค่ะ แล้วก็น้ำมันหอยนะคะ ซอสฝาเขียวค่ะ ผัดทุกอย่างให้เข้ากันชิมดูรสชาติอร่อยแม่น้องวุ้นก็จะใส่มะเขือเทศสีแดงแต่งหน้าเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะก็สิออกมาหน้าตาแบบนี้ค่ะพี่น้องจ๋าสำหรับผัดถั่วลันเตาหมูสับเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยชิมดูรสชาติค่ะ ซิมเลยค่ะพี่น้องจ๋าแซ่บแล้วค่ะขั้นตอนสุดท้ายใส่มะเขือเทศสีแดงลงไปแต่งหน้าสีสันให้สวยงามจ้า นี่ค่ะ ไปค่ะพี่น้องจ้าบัดนี้เตรียมถาดดาวเทียมห้องมาตักขึ้นเสิร์ฟกันเลยค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะผัดถั่วลันเตาหมูสับเนาะค่ะเนาะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เตรียมถาดมาเลยค่ะพี่น้องจ๋าเตรียมถาดมาแล้วแม่น้องวุ้นก็จะตักขึ้นเสิร์ฟเลยนะคะ มาค่ะ เทลงเลยค่ะพี่น้องจ๋า เทเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟค่ะพี่น้องจ๋าผัดถั่วลันเตาหมูสับค่ะพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อย่าลืมเด้อค่ะเด้อคันมักคันชอบคลิปของแม่น้องวุ้นก็แวะเวียนเข้ามาให้กำลังใจกันได้ค่ะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกิ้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 งที่สำคัญลืมบ่ได้เลยค่ะพี่น้องจ๋ากดสับตะไคร้ให้ช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวด้วยนะคะสำหรับมื้อนี้แม่น้องวุ้นขอตัวลาไปก่อนค่ะพบพ้อกันใหม่ไล่นาคลิปหน้าเด้อค่ะเด้ออย่าลืมแนะนำเมนูเข้ามากันได้เด้อค่ะเด้อสำหรับช่วงนี้บ่รู้ว่าสิเฮ็ดเมนูอิหยังเลยค่ะพี่น้องจ๋าขอบคุณหลายๆค่ะ